วันนี้เอฟฟ้าน้อยพาเที่ยวจะมาขอโชคขอลาภ จากท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ วันนี้ได้เวลาแล้วครับสิมาขอโชคขอลาภท่านท้าวเวสสุวรรณ ที่ฟ้าน้อยบูชาอยู่ครับ นี่มาขอโชคขอลาภกับท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับผม ขอบุญบารมีท่านท้าวเวสสุวรรณปกปักรักษา เอฟ ซี ของฟ้าน้อยด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ นี้ฟ้าน้อยพาเที่ยวก็เช่นเดิมครับมาขอหวยท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ปังมากๆนะครับเดี๋ยวฟ้าน้อยจุดธูปไว้แล้วเดี๋ยวฟ้าน้อยจะพาไปดูธูปที่ฟ้าน้อยจุดไว้นะครับได้ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับกับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับไปกันเลยครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวฟ้าน้อยพาเที่ยวก็จะพา เสี่ยงดวงลูกปิงปองก่อนนะครับก่อนจะเข้าไปดูเลขธูปท้าวเวสสุวรรณนะครับ มาตามฟ้าน้อยมาเลยครับจะเสี่ยงดวงกับลูกปิงปองนะครับ อ่าลุ้นลูกแรกกันเลยนะครับ ลูกแรกจะออกมาตัวอะไรครับ ลุ้นกันเลยครับ ลูกแรกนะครับ เห็นไหมครับ สองแปดนะครับ เลขปิงปองครับท่านท้าวเวสสุวรรณครับ ไปตามฟ้าน้อยมาครับจะไปลุ้นเลขธูปกันต่อนะครับ ที่ฟ้าน้อยจุดไว้นะครับ โอเคครับเลขธูปมาแล้วครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกมาแล้วครับ ตัวแรกครับ รอลุ้นตัวที่สองที่สามไปนำกันเลยนะครับเด้อ ว่าเพิ่นสิมาตัวใดครับ ตัวที่สองตัวที่สามครับ อันนี้เป็นเลขธูปท้าวเวสสุวรรณนะครับเด้อ วันวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับ เฮงเฮงปังปังไปพร้อมกันเลยนะครับ กับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ลุ้นไปนำกันเลยนะครับเด้อครับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ ท้าวเวสสุวรรณอยู่หม่องนี้ปังมากๆนะครับเด้อ ท่านท้าวเวสสุวรรณอยู่นี่มีสี่สี่องค์ครับ มีสีขาวครับ สีแดงครับ สีเขียวครับ สีทองครับ ปังมากๆครับ ที่สองมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลุ้นตัวที่สองที่สามไปพร้อมๆกันเลยครับ กับฟ้าน้อยพาเที่ยวครับ ดูสิครับ มีตัวอะไรบ้าง ดูดิ ตัวแรกตัวอะไร
หนึ่ง
ตัวแรกหนึ่ง ตัวสอง ตัวสองเป็นเลขห้า อ่าล้อหล่นตัวที่สามไปนำกันเลยนะครับเด้อ ลุ้นกันให้สนุก แทงกันให้พอดี ซื้อลอตเตอรี่นะครับ ซื้อสลากกินแบ่งเด้อ เอาให้ไปลุ้นก็ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกัน อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามช่องฟ้าน้อยพาเที่ยวนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าน้อยครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปถัดๆไปครับ ท่านท้าวเวสสุวรรณอยู่นี่โอ้ปังคักเด้อครับฟ้าน้อยมาจุดหลายเที่ยก็ได้หลายเที่ยครับเพิ่นให้หลายเที่ยครับ รอบนี้ฟ้าน้อยก็มาจุดให้ เอฟ ซี ของฟ้าน้อยได้รับชมรับเบิ่งกันคือเก่านั่นล่ะ แล้วลุ้นไปนำกันเลยนะครับเด้อ รอลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันครับ มาแล้วครับตัวที่สามครับ มาแล้วตัวที่สามจะเป็นตัวหยังกับเบิ่งไปนำกันเลยครับเด้อ ครบสามตัวแล้วฟ้าน้อยก็สิสรุปสรุปให้คือเก่านั่นล่ะ ให้เอาไปจับคู่กันเอา เลขฟ้าน้อยบ่หลายดอกกระจุดให้เห็นเป็นสามตัวนี่ล่ะก็เอาไปจับคู่กันเอาครับ เพื่อมีโชคมีลาภนำกันจะได้ร่ำๆรวยๆไปนำกันครับ ก็ได้ไปเสี่ยงดวงเนาะครับเนาะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดน้อ ตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็มาแล้วล่ะรอลุ้นตัวที่สามไปพร้อมๆกันครับ กับเลขธูปของท่านท้าวเวสสุวรรณ มาไปมาไปเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
เลขเก้านะ แล้วก็
คันหัวจั่งซี้ก็สิน่าสิเป็นเลข เก้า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 ครับ เอฟ ซี ครับ นะลุ้นไปนำกันให้จบนะครับเด้อ เบิ่งคลิปกับเบิ่งให้จบได้เด้อครับเด้อจะได้ฟ้าน้อยจะได้มีกำลังใจครับ ไปหาถ่ายคลิปมาให้ เอฟ ซี และฟ้าน้อยได้เบิ่งได้ชมกัน บางเทื่อก็ผู้อยู่ไกลๆเพิ่นก็อยู่ไกลๆกับท่านท้าวเวสสุวรรณก็บ่ได้มีโอกาสมาจุดธูปแม่นบ่ล่ะ ฟ้าน้อยก็ได้มีโอกาสจุดให้ได้เบิ่งได้ลุ้นกัน แสวงหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันต่างๆนั่นล่ะให้ เอฟ ซี ฟ้าน้อยได้เบิ่งได้ชมกัน เป็นแนวทาง อ่าครับ เห็นสามตัวแล้วครับอ่าฟ้าน้อยก็สิสรุปให้ เอฟ ซี ฟ้าน้อยได้เอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันเด้อครับเด้อหนึ่งห้าเก้าครับโอ้เลขงามครับงวดนี้ครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับขอให้เฮงๆปังๆกันเด้อครับเด้อหนึ่งห้าเก้าครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้าห้าห้าเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อฟ้าน้อยไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ